สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องที่เขามาหับส้มส่องสาวน้ำบ้านนา เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้อง ได้เบิ่งตอนค่ำ คืออาการกับ มันหนักขนาดเมื่อวานนี่ก็เลยบ่ได้อัดคลิปเลย พากันมานั่งกินข้าวกับบ่าวดาวตอนมืดๆนั่นแหละ มันบ่ไหวเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ตอนเช้าไข้แน่อยู่ตื่นมากะแต่ว่ามัน มันก็ยังคือเก่าหั่นแหละพี่น้องอาการมันก็บ่ได้ หายขาดไปดอกเพราะว่า นั่นแหละอาการ ของคนแพ้ท้องก็ยังอยู่เนาะมื้อนี้ก็สิพากันขึ้นไปหาหมอ ก็ก่อนสิขึ้นก็สิพากัน เฮ็ด อันบ่ดาวเพิ่นสิปีนหลังคาแล้วก็พากันทำกิจวัตรประจำวันเอางัวเอาหดผักอิหยังแล้วพู้นแหละ จังสิได้พากันขึ้นเนาะพี่น้อง ไปหาหมอลองเบิ่งเผื่อหมอเพิ่นมียาให้กิน มียาบำรุงครรภ์ แล้วก็ว่าสิเลยเมื่อบ้านใหม่บ่ฮู้ว่าสิ เมื่อไหวบ่ เพราะว่าหมอกับ บ่แม่นหมอดอก พี่น้องก็แนะนำมาหลายคนว่าบ่ให้สอนมอไซค์หลายเพราะว่า เนาะเพราะว่าท้องก็ยังอ่อนอยู่เพราะว่าหาก็ได้เดือนหนึ่งเนาะ หรือจั่งใดแหละ ไปลุ้นนำกันว่าหมอว่าสิ ได้จักเดือนแล้ว เฮาในความคิดของเฮานี่ประมาณเดือนหนึ่งเนาะพี่น้อง หน้าตาก็ซีดโซยเบิดว่ะ ไหวแฮง ฮะ พอดาวเพิ่นสิปีนหลังคาเพิ่นตื่นมาเพิ่นก็ อัน นึ่งข้าวให้มื้อนี้เฮาบ่ได้ตื่นมานึ่งดอกพี่น้องเอ้ย ฮะ
อันตรายแท้
บ่ดาวสิมาปีนหลังคา โอ้ย โอ้ย ใจวิวๆเด้เนาะ ไปไป ตอนนี้ก็ปีนขึ้นฮอดหลังคาเถียงนาน้อยแหละพี่น้อง เพราะว่ามันรั่วไอ้ใช้ดาวอันหันมาให้เบิ่งแหน่อัน
ไปไป
สั่งประมาณอัน เท่าไรบ่เฮาซื้อกาวอันนี้มานะ
ม้วนบักใหญ่นะ
ร้อยเท่าไรก็
ร้อยเช้า ร้อยสิบ
สิมาติดหลังคารั่วพี่น้อง ปีหน้าจังสิเปลี่ยนสังกะสีแล้วก็เฮาก็มีแผนต่อเถียงนาออกอีกเนาะ จักเสาก็ดาว สามเสาสามต้น เพราะว่า มื้อนี้ก็พ่อปู่เพิ่นสิออกมาเลื่อยไม้หรือจั่งใดแหละ ว่าเฮา ซื้อไม้น้ำยายน้องดีดไว้อยู่ห้วยพู้นแหละ แล้วก็ พอเราก็ถ้าพ่อก็สิไปตัด ตัดไม้กึ่งไม้ซอยกันเพิ่นว่า มื้อนี้อาจสิบ่ว่างมื้อนี้อาจสิได้ไปหรือว่ามื้ออื่นพู้นแหละ ตัดมาไว้พี่น้อง ปีหน้าแล้วเขาพู้นแหละเจ้าสิได้เฮ็ดเถียงนากะ
คือ
เออ
มีมากนะครับ
แม่น ดาวก็อยู่หลังคา ช่วงนี้ก็ ติดไปก่อน นี่เพิ่นตื่นมาเพิ่นก็นึ่งข้าวให้ เอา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  นึ่งข้าวเหนียวคือเก่าแหละแต่ว่านึ่งก็น้อยลงเพราะว่า แต่เก่าก็นึ่งเนาะนึ่งหลายเพราะว่า กินหลาย <laughs> ช่วงนี้กินเน้นๆกะ ทำแม่กับบ่ดาว พูนพี่น้องเอ้ย อยู่หลังคาเถียงนาน้อยพู้น เอ้า <laughs> คือนั่งคักเถอะเด้
ยาก
จับดีๆแล้ว วิววิวอีกดอกเนาะแต่ว่าเลี้ยวลงมานี่เห็นเบิดว่าแท้นี่
เห็น หัวได้นะในกลางลายจับจ่า
อือ ยังบอลเจ้านั่งนี่ก็หัว
มุงเคยนั่งแล้วเขามุงสังกะสี
โอ้จะแม่นเนาะ
บ่ยากแล้ว
แต่ว่าก้าวน่ะเหนียวแห้งเนาะ
วายสุดยอด
เบิ่งเขารีวิวแบบว่าเออ
เหนียว
ตาได้เรื่องได้ป่ะ ก็เลยสั่งมาใส่ ลองมาแปะเบิ่งปีหน้าคอยว่ากันใหม่เนาะ คอยเฮ็ดใหม่
อยู่ได้เลย
คอยทำใหม่พี่น้องคอยเปลี่ยนสังกะสีใหม่เพราะว่าสังกะสีก็ คือพี่น้องเห็นนั่นแหละก็เก่าแน่แหละเนาะ เก่าแน่แล้ว แต่ว่าเก่าก็แข็งกว่าตรงมุ้งใหม่นี่
แท้
แข็งกว่าเท่าไดเท่า
ยอด
เก่านี่ก็บ่ได้เพิ่นไปเอามาเมื่อวานนี่ไปซื้อน้ำมันพี่น้อง ไปซื้อน้ำมันมา สิไว้เลื่อยไม้ แสนแปดสิบพันสามสี่ร้อย ใครแต่ว่าเมื่อคืนนี่เออ กินขนมลงไปแต่ เออพี่น้องขอบคุณในหลายๆเด้อที่แนะนำมัน ผู้ใดแนะนำโจ๊กนะโจ๊กนะกินได้อยู่พี่น้องเอ้ย อาจจะเฮาอันน่ะ มันมีความหอมของขิงน้อยหนึ่งในความคิดของเฮานะ มันก็เลยเออหอมหอมของขิงก็เลยกินได้ โจ๊ก กินโจ๊กได้ ก็สิหูนี่กันเนี่ย เอฟ ซี เพิ่นแนะนำเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่แนะนำสิ่งดีๆเข้ามาเนาะ ให้ได้หู เราก็กินแต่แนวเก่าหลายก็บ่ไหว เปลี่ยนอาหารบ้าง แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าเราได้เปลี่ยนอันกินมากินโจ๊กเออ พอนอนได้แน่เมื่อคืนแต่ว่า แน่นท้อง แบบ กระเพาะหรือจั่งใดนี่แหละ เป็ดกะบ่ทันได้เกลือข้าวเป็ดไก่ได้เนาะ เรากำลังคุมแกะกาวอยู่เพราะว่าสิได้ติดหลายบ่อนหลายบ่อนอยู่ผ้าตั้งนี่ก็สั่งมาใหม่อันนี้ก็ตั้งแต่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ พี่ดาเพิ่นส่งมาให้ประมาณสองปีแล้วล่ะก็เฮาก็มา แอมเถียงนาเฮา แล้วเฮาก็สิสั่งเอาใหม่บัดนี้ สั่งเอาใหม่จาก Lazada มาแอมไว้เพื่อฝนสาดฝนหยังยาม หน้าเนาะ
หายห่วงหายห่วงมัน
ฮะ
หายห่วงเรื่องฝนรั่ว
คันมันหัวคันมันหัวอีกก็ขึ้นไปติดอีกเนาะ
หัวแล้ว
บ่เทื่อเฮาเทื่อเฮาติดบ่เบิดหั้นเด้แบบว่า
มันก็หัวบ่ได้หลายบ่อนดอกสี่ห้าจุดที่ว่ามันหัวดีนะหาจุด
อืม
ตัวหัวหนักๆเนี่ยตัวนี้แหละ
กับบอนเฮานอนน่ะ ซึ่งบอนเฮานอนน่ะ บดเขาก็เริ่มขึ้นอายแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เขามาหาส้มให้กำลังใจครอบครัวเนาะ นี่กระทายอยากกินละง่วงกระซอซุปหยัดโบกกับข้าวเหนียวเด้ คือสิมีแห้งยาวๆถ้าให้มันสุกก่อน หน่วยใหญ่อะได้นี่ มาบีบอยู่คุมือ <laughs> อยากกินละง่วงสุกเด้ แต่ว่ายังบ่ทันสุกดอกแต่บางจักแล้วอยู่บ้านใหม่จักว่าสุกหรือบ่จักเพราะมันเป็นก่อน เดี๋ยวมื้อนี้สิลองเมื่อเบิ่ง แต่ว่าเป็น ผักบุ้งน่ะก็ว่าสิตัดเมื่ออยู่ งามงาม เนาะมะเขือน่ะก็มี สวนผักเฮา ไปเบิ่งเฮ็ดเฮาก่อน พาพี่น้องไปเบิ่ง เฮ็ด อันนางฟ้าก่อนไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโดนเติบเลย ยังออกอยู่พอได้เก็บอยู่มื้อนะกะแม่ย่าเพิ่น หนึ่งให้กินเนาะ อืมเฮาไปติดจักจั่น นี่ได้กินหนึ่งเฮ็ดอยู่ แล้วก็มันก็เริ่ม ลดหน่อย ถอยลง มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดนางฟ้าโอ้ยออกอยู่กับบ่หลายเด้ แก่เบิดเนี่ย เก็บเมื่อบานใหม่อยู่ นี่ ยัง ออกพอได้ให้เจ้าของเก็บกินภายในครอบครัวอยู่นี่ เห็ดนางฟ้ากะ ทางนั้นก็มี พอได้เก็บตัวนี้ก็ เพิ่งเก็บไปวานซืนนี่เนาะก็เลย ออกบ่หลาย ดาวบ่อยากเล่นสไลเดอร์สไลด์สไลด์ลงมาบ่จากเทียงเหรอ <laughs> เอาหยอก เดี๋ยวเราก็มาเกลือปลาพี่น้องเอ้ยเด้นะ บูดีบูบีดอยู่ ดาวไก่เจ้าเกลือมันละไก่นี่ เขาเบิดแล้วอดสะก่อนเด้อ ยังกุมแกะกาวอยู่บอกว่ากาวได้เรื่อง กาวที่ซื้อมา สั่งในออนไลน์ดอกพี่น้องเลย บอกว่าได้เรื่องได้เรื่องว่าสั่น เหนียวหนึบ มะม่วงกระโดกโดกพี่น้องเอ้ยพูน ซ้ำสิกินเนาะ เอ้ยเฮ้ยยางระวังเด้อ สิได้ล่าพี่น้องเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิป ไปพอกันใหม่คลิปหน้าปะลุงเอ้ยสำบายดี